เอาละครับมาต่อกันที่ Guardian Tales นะครับลืมชื่ออีกแล้ว part ที่4นะฮะ แล้วนี่ก็ น่าจะเป็น เกือบจะ เป็น part ที่น่าจะได้สุ่มกาชาสักทีแล้วนะฮะ ผมว่าผมคง ลงเฉพาะเนื้อเรื่องหลักนะครับเพราะว่าถ้าเกิด เรียกไงวะ ให้ลง อะไรวะเนี่ย เพชรลองด้วยน่าจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็ระวัง cooldown ด้วยล่ะ เอาล่ะอีกครั้งนะ กลุ่มแดดพอทำแบบนี้แล้วจะหลบการโจมตีของศัตรูได้ท่านอาจารย์ ใช่แล้วแต่ต้องดูแถบบนหัวแล้วก็ระวัง cooldown ด้วยนะ เอาใหม่ดิ โอ้ ฮ่าขอบคุณครับ ฝึกใหม่ดิ โอ้ขอบคุณนะ เอ๊ะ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  ลงไม่ได้
これで
จบละ
あなたには無理です。
อ๋อเล็งให้เองนี่หว่าแจ๋วเลย
行きます。
อ๋อมีแรงง้างความแรงด้วยเหรอ ว้าว แต่ผมไม่ถนัดใช้ธนูเลยว่ะจริงนะ
あなたには無理です。行きます。よし。
โอ้แต่มันก็แรงดีนะครับ ธนูนี่ติดไฟได้ไหมอ่ะ ไม่น่านะ มาเผาหญ้าดูหน่อยดูที่ จะมีอะไรแอบซ่อนไหม จะเลือดแฮะ
あなたには無理です。行きます。
โอ้โหแม่งยิงอย่างยาก อี
よし。あなたには無理です。これで。
คนประเภทไหนกันนะที่ลงไปโดน skill monster เนี่ย
よし。
ผมว่าผมยิงปกติดีกว่านะครับไม่ต้องง้างก็ได้
行きます。
โอเคข้างล่างไม่มีอะไรนะ เอาแค่นี้เหรอ เอาเหมือน อารมณ์น่าจะเหมือน เขาเรียกว่าไง ไปดูวิธีการแดชเฉยๆหรือเปล่า ด่านที่4หลังจากนี้จะได้สุ่มกาชาแล้วมั้งครับคิดว่า เดี๋ยวตอนสุ่มเนี่ยผมจะลงไปห้องข้างล่างนะครับ หรือไม่ก็เอาไอ้ต้นขึ้นมานะฮะเพื่อ ให้มันบอกว่าตัวนั้นดีหรือเปล่านะครับโอเคไปกันเลย นะเขาใช้ดาบนะเนี่ย
คือว่า ข้ามีธุระแถวนี้นิดหน่อยน่ะ น่าจะทำคนเดียวได้ใช่ไหม เดี๋ยวข้ารีบ กลับมานะ
เอ๊ะ รอเลนออกจากปาร์ตี้ เอ้า เขตแดนป่า เอาเจ๊ คือมันก็ได้แหละแต่ มาด้วยกันขนาดนี้แล้วอ่ะ โดนจับอีกแล้ว ถ้ารอบนี้กูช่วยมึงนี่กูจะ
行きます。
โอ้โหแม่งยิงอย่างยาก
行きます。
เป็นอาวุธชิ้นที่คิดว่า ไม่ปล่อยแม่งได้ไหมเนี่ย ไม่ใช้ skill ดีกว่า มึงจะกระโดดแดกหัวกูอีกไหมเนี่ย นั่นไงกูว่าอะไร อีหมาเวน เพชรพยัคฆ์ขาวแห่งแคนเทอร์เบอรี่ กูฆ่ามึงทิ้งได้ไหมวะเนี่ย ข้าตั้งใจมาดู ป่าแสนลึกลับ ที่เขาลือกันแท้ๆไม่ใช่ป่าธรรมดาที่มีกลิ่น กอบบินไม่ใช่หรือไงกลิ่นอึกอบบินข้าจะเอาไปลงเฟซเบรกเจ้าก็ช่วยหน่อยสิ เอลฟ์ขี้บ่นกดติดตามคุณ เอ๊ะเอลฟ์ นิสัยไม่ดีไม่ใช่คนนี้เนาะคนไรนี่กัน ทำไมถึงมีหินที่สามารถระเบิดได้อยู่ตรงนี้วะ ผมคิดมากไปเองหรือเปล่า แถมเหมือนจะกูจะเจอทางลัดด้วย คอสตูม
照れますね。
โอ้โอ้โอ้ดูดีดูดีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใคร เจ้าต้องมีรองเท้าพิเศษถึงจะผ่านที่นี่ไปได้ เหรอ โอ้ ถึงอย่างนี้หรือเปล่า กูจะหาให้เจอให้ได้เลยเดี๋ยวก่อนนะ
勝負。
กากมาก ยิงปกติดีกว่าจริงๆแหละ
よし。
ต้องการกุญแจ แต่ผมว่าผมเห็นไฟด้วยนะ ใช่เปล่ากุญแจจริงเปล่าแค่ไฟก็พอเปล่า ทำไมทางเชื่อมตรงนี้มันแปลกๆวะ ใคร
สวัสดีนักผจญภัย ข้าชื่อลาน่า Speed Queen ของป่าเขตนี้ แม่ของข้าน่ะ เรียกเขาว่าไรนี่เคาน์เตอร์ สิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าข้าคือสุดยอดก็คือการวิ่งนั่นเอง เพราะอย่างนั้น มาแข่งวิ่งกันสักครั้งไหม
ก็ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าอยากจะพูดมาเริ่มกันเถอะ ครับ พร้อมหรือยังเอ๊ะ3 2 1ออกตัว เชี่ย ฮ่าฮ่าข้านี่ช่างสมกับเป็น ไลนิ่งเคาน์เตอร์ เจ้าเร็วมากเลยนี่ความเร็วที่พุ่งไปสู่ความพ่ายแพ้น่ะ ถ้าอยากเรียนรสชาติของความพ่ายแพ้นักแล้วก็จะกี่ครั้งก็มาเลยอีนี่จะมาแข่งใหม่ตอนไหนก็ได้อีนี่ อีเปรต ทางกูโล่งแล้ว แล้วกูจะกลับมา ขอพลังฮิวหน่อยรู้สึก ถ้าได้ฮิวจากตรงนี้มันจะดีต่อหัวสมองกูมากเลย จริงๆมันนานกว่านี้นะครับผมกด cancel ออกมาเองแหละ ไม่ต้องการฮิวอะไรเยอะแยะขนาดนั้น ตอบอะไรอ่ะ อ้าวไม่เห็นเจออะไรเลย อ้าว ตัวเฮียอะไรเนี่ย โอ้แรงซะด้วยสิ พกระเบิดมาด้วยเหรอ พกระเบิดมาด้วยเหรอฮ่าฮ่ามนุษย์อ่อนแอนั่นกอบบินนี่หว่า เอ๊ะ หน้าขำ เฮ้ยนอน อย่านะอย่านะไม่กระโดดเข้าหกแล้วนะ ฮ่าฮ่าเข้ามันนี่เลย
全力で勝負です。
หัวหน้าเผ่ากอบบินแล้วก็เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะผู้สร้างความอะไรสักอย่าง
行きます。
โอ้โหโอ้ skill ปาระเบิดน่าเกลียดมาก
これで。
อ่ะฮะกูจุกได้ น้องใหม่ MVP นะครับผมยิงน้อยมากเลย
やりました。
งี้ โอ้หมดแรงเหนื่อยไปแล้ว ไม่เป็นไรนะน้อง รองเท้าของอาราลี่เลยวะ กระวนกระวายอ่ะ ตัวกูนอนน่ารักจริง ตื่นไอ้โง่ เอาเก็บไว้ด้วยเหรอ น่ารัก รองเท้าเปกัสซัสรองเท้าที่คู่นี้จะทำให้วิ่งได้เหมือนกับเปกัสซัสแต่ห้ามไปชนคนอื่นล่ะมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่มีมารยาทอ๋อ อ๋อของจริงอยู่นี่ ได้แล้ว วิดาบใหม่ ครับใช้ครับเบื่อแล้วครับกับธนูไม่ชอบเลยฮะ
これは素晴らしい。行きます。
โอ้ซ่าฟันมันด้วย เอาละนะอีสปีดวากอน ไม่สปีดเคาน์เตอร์ ด้วยกันไหม โอ้นอนไม่ตามมาเหรอ อย่านะ อย่า เย่เย่ โอ้โคตรเท่โคตรหล่อเพื่อนของผู้กล้าหาญอ่านชื่อไม่ทันอีกแล้วไอเวน น่ารัก เอาจริงๆวะเมื่อกี้ตอนจังหวะมันวิ่งกลับมาเนี่ยนึกว่าจะโดนขวนนายสักรอบนึงอะ เจ้าต้องมีรองเท้าวิเศษจะวิ่งผ่านไปได้ มึงเร็วนักใช่ไหม
นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าอยากจะพูดมาเริ่มกันเถอะ
อีสปีดเคาน์เตอร์ กูเร็วกว่า
ว้าว เจ้าคือข้าไม่ได้จะดูถูกนะ แต่เจ้าบอกว่าข้าช้ากว่านะหรือ ข้าจะไม่ได้ว่องไวขนาดนั้น ไลนิ่งเคาน์เตอร์เป็นแค่คำโกหกของแม่ข้านั่นเหรอ นั่นคงเป็นการบอกว่าในอนาคตข้าจะว่องไวยิ่งขึ้นนะสิใช่ไหม ข้าจะตั้งใจฝึกฝนให้มากขึ้นจะไม่ยอมแพ้กับคนอื่นๆอย่างเจ้าหรอก ข้าไม่ได้หมายความไปถึงในทางที่ไม่ดีหรอกนะ ข้าจะมอบสมบัติของข้าให้เป็นรางวัลในการแข่งครั้งนี้ เราจะต้องได้เจอกันอีกแน่อย่าลืมล่ะ ว่าสายฟ้าแห่งแคนเทอร์เบอรี่นะ จะผ่าลงมาสองครั้งเสมอ
เร็วกว่าสายฟ้า ครับ เป็นคนดีนะใจมาที่ งั้นเหรอ โอ้ยเค ไว้คราวหน้าค่อยมาแข่งกันใหม่นะเพื่อน ได้เพื่อนว่ะโอเคอยู่ ถึงปากเธอจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เถอะนะ ตรงนี้ปะวะ อลังแท้มึง เข้าไป อ๋อ โอ้ อ่ะฮะ อ่ะฮะ ใครอะไรอะ พบร่องรอยของใครบางคนในละแวกพุ่มไม้ อะไร เจออะไรเนี่ย ปลดล็อก stage ป่าอันตรายแล้ว ที่นี้เหรอ ที่นี้แหละนะ ได้ดาวแล้วเหลือแต่เพชรแล้วนะครับเพชรม่วง วิ่งชนแล้วก็เด้งเลยเนี่ย เจ้าต้องมีรองเท้าวิเศษถึงจะผ่านตรงนั้นไปได้กูมีแล้ว แล้วกูจะสามารถผ่านมันไปได้ใช่ไหม อย่างวะ วงเล็บ โอ้อุปกรณ์ใหม่ให้น้องหมา ว้าวพี่ ชิต อ๋อวิธีผ่านออกไปอย่างนั้นสินะ อุ้ยวิ่งชนได้เลยเหรอเฮ้ยแจ๋วว่ะ ไอ้ทองตรงนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นใช่ แหละ
あなたには無理です。
อ๋อติดบีดเหรอ โอ้ธนู ออกเหรอ ออกแข็งแกร่ง ออกพวกเรากินพวกเราช่วยเพื่อน พบแผนที่อ้อมกอดของออกที่ตายแล้ว โอ้มีนิดันเยอะแยะจริงๆ ใส่ไม่ได้ฮะสงสัยเวลไม่ถึงเลยสักอย่างคิดว่านะครับ
กลับมานะเจ้าคนไม่มีสำนึกนี่แม่เจ้ารู้บ้างไหมว่าเจ้าเป็นคนแบบนี้น่ะ เฮ้ยตรงนั้นน่ะนี่พี่ชายพี่สาวท่านนักผจญภัย เจ้าเด็กนั่นเป็นยังไงแล้วน่ะเหรอข้าจะบอกให้แน่นอนอยู่แล้ว แต่จะให้บอกฟรีๆพวกข้าก็ขาดทุนยังไงอยู่นะข้าขอไม่มากไปหรอกแค่ 3,000 จีเท่า
พี่สาวเจ้าของโรงแรมแคนเทอร์เบอรี่พาเด็กนั่นไปแล้ว และพวกเราก็ต้องติดอยู่ที่นี่
เฮ้ยเจ้าออกไปแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า
เจ้าเด็กนั่นไปทางด้านนี้ แดนนี่ได้โบกมือให้ด้วยล่ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมเด็กนั่นน่ะถูกยายผู้หญิงเจ้าของโรงแรมแย่งตัวไปแล้ว เฮ้ยยังไม่เข้าใจอีกหรือไง ว่าเธอตั้งใจจะฮุบเงินรางวัลทั้งหมดไว้คนเดียวน่ะ ที่เหลือก็เรื่องของเจ้าเถอะแต่ตอนนี้ช่วยพวกข้าเป็นอิสระก่อนได้ไหม ถ้าเจ้าคิดว่านี่คือการชนะพวกข้าแล้วก็เจ้าคิดผิดอย่างใหญ่หลวงเลย คอยดูเถอะ
แดนนี่วิ่ง
แดนนี่ไหวไหมลูก แดนนี่ดูไม่ค่อยไหวเลยนะ ป่าตรงนี้มันดูจุดไฟได้ยังไงไม่รู้เอาครบแล้วแฮะ เอาจบดันแล้วด้วยแฮะ ทำไมลอเรนทำอย่างนั้นวะ ใจเจ้าของโรงแรม เขาไม่หักหลังเราหรอกเนาะ ลูกแสดงความคิดเห็นเพื่อความสนุกให้กับเกมกันเถอะ มีจุดที่กุยนี่ไหม นี่ไงเอาไป เกม โคตรดีอ่ะนี่แหละไปละ เสร็จกลับมาที่ Guardian tales นะ รอยแยก อ่าฮะ อะไรวะเนี่ยรอยแยกเป็นดันเจี้ยนที่สามารถได้รับแบบที่อ๋ออารมณ์เหมือน ตีอื่นนะครับ โอเค ตกลง เอ้ยเดี๋ยว ค่อยตีเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ เพิ่ม EXP กลับมาหน้าแผนที่ละอัญเชิญนี่ไง เอาละนะ ไอ้ต้นไม่อยู่นะครับถ้างั้นก็ช่างแม่มันนะฮะเรามา อัญเชิญ กันดีกว่านะครับ อัตราการอัญเชิญ ข้อมูลฮีโร่ ร้านค้าไมเลด อัญเชิญ10ฟรีนี่ไง ฟรี มีตัวไหนดีบ้างวะเนี่ย เฮ้ยมาเป็นโดด้วยเหรอลงชื่อ โอ้ ใครอ่ะ หายาก sniper เฮคาเตะ ธรรมดา scavenger เอลี่ นักเรียนเกเรมีน่านักเรียนเกเรด้วยนะ รางวัลชนะเลิศตัวละครแคนเทอร์เบอรี่ได้แก่ วิชวัก ร่างอวตารของมังกร อะไรเนี่ยเรียกข้าเหรอข้ายุ่งอยู่ช่วยไม่ได้ได้เจอกันก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ก็ต้องช่วยแล้วนะ เพื่อนเอ๋ยไปกินข้าวด้วยกัน สักมื้อไหมล่ะ แคปไว้เฉยๆก่อนแล้วกันนะครับ แคปไว้ วิชวัก ทำไมชื่อมันอ่านยาก กลุ่มกงเล็กมังกร คงแท มังกรคงแท คนขายของอากาธาตัวละครเยอะสัตว์เลย เอลนักธนูเลีย คาราวานลิซ่าแต่งตัวเหมือนลุยจิเลยอะ ทีทันนินจาเจ หายาก โจรสลัด เลเชล แค่นี้แม่นบอก ตกลงครับ3 ดาวเกมนี้มีถึง5 ดาวเลยเหรอ แค่นี้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยว5 ทุ่มจะสุ่มไปอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เอาละคุณผู้ชมเนื้อเรื่องกำลังน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับ part นี้ก็คงต้องขอตัวจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ ผมขออนุญาตไปเก็บ เพจเสริมที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนะฮะนะกูขอเปิด OBS ก่อนคือยังไงที่ต้นมึงอธิบายดิกูไม่เข้าใจว่ะ
ฮะ
อธิบายหน่อยคือยังไงวะ คือกูได้ตัวไฟมานี่คือมันดีใช่ไหมมันต้องได้อุปกรณ์ของมันด้วยถึงจะดีเข้าไปอีกใช่ไหม
ใช่
ใช่เกมเนี่ยมันได้ตัวอย่างเดียวไม่ได้เว้ยถ้าได้ตัวอย่างเดียวใช่ป่ะก็ต่อให้มึงใส่อุปกรณ์ไม่ตรงกันมึงก็กากอยู่ดี
อ๋อ
ก็คือมึงต้องได้อาวุธชิ้นนี้ของมันด้วยถ้าได้ก็คือโกงเลยก็คือเล่นด่านสบาย
จัดมาดิบึ้มบึ้มเหรอ
ขอดูหน้ากล่องหน่อยดิ
สาว
เอ้ยหน้ากล่องมีโอกาสเอ้ยมีลุ้นมีลุ้น
ยังไงวะหน้ากล่อง
กูไม่เข้าใจว่ะ
มีลุ้นแต่มีลุ้นมีลุ้นดาวเหลือง <laughs> อด ยังไอ้เหี้ยแต่มันยังไม่ได้ใช้การันตีดีกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ได้ skip ไปเลยก็ได้ไอ้เหี้ย
อย่างนั้นเลยนะ
เออใช่ถ้าเป็นในที่กูกดข้ามแล้วกูไม่รอแล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่พูดจริงเพราะว่าของดีก็คือต้องเป็นกล่อง diamond กล่องขาวๆอ่ะ
โอ้
ดูยังไงว่าได้ มีสติกเกอร์เหรอ
แล้วกล่องการันตีเป็นยังไงวะงง
กล่องการันตีอ่ะกล่องขาวไง
มึงรอมึงจะเก็บอีกให้ครบ2,700แล้วมึงจะสุ่มอีกรอบก็ได้นะเพื่อนเพราะมันมีการันตีเขียวๆอยู่อะ ยังไงสุ่มเกิน30ก็ได้อยู่แล้วแต่คือมันจะได้อะไรแค่นั้นเอง
แล้ว2,700นี่คือกูต้องไปทางไหนอ่ะ
ก็เล่นเรื่องไปเรื่อยๆอ่ะ
เออก็ผ่านด่าน
โอเคครับ กันไอ
เฮ้ย
เอ๊ะ
นั่นไง
นั่นไง
เท่าไหร่อ่ะเอ้ยได้ว่ะ
เอาไปไปกด
เฮ้ย
เอาอีกเหรอ
เบิร์ดเบิร์ดต่อเนื่องเบิร์ดต่อเนื่องต่อเนื่องมันเป็น combo
อ๋อโอ้ โอ้อย่างนี้เองเหรอ
เบิร์ดต่อเนื่องมันเป็น combo
เฮ้ยกู
แป๊บนึง
chain
ได้ไอ
ดิ
combo
ท่า
ใจเย็นดี
ได้สไน
เฮ้ย
ได้ตัว sniper มาด้วยกูอะไอ้นี่ก็ได้
มันต้องเปิดแล้วเบิร์ด
คือได้การันตีชัวร์ๆใช่ไหมล่ะ
มันครบมึงเปิดไปกี่รอบแล้วล่ะ
เปิดไป10
เพิ่ง10เองไม่ใช่เหรอมึงดูตัวหนังสือเขียวๆตอนเข้าไปดูในกาชา
เพิ่ง น่าจะเพิ่ง10ฝั่งไอเนี่ยฝั่งของอ่ะ
ก็ลองเปิดมีโอกาสได้ถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็คือก็การันตีอะรอบหน้าแค่นั้นเอง
ก็เกิด
เออก็ต้องรอบหน้าถ้ารอบนี้ได้ก็คือได้แต่ถ้าไม่ได้รอบหน้าก็คือมีลุ้นแค่นั้นเองมันได้อยู่แล้วแหละรอบหน้า10 ครั้งอะ
โซกันนะ
แต่แค่จะได้อะไร
งั้น ผมสุ่มดีกว่า
มึงแค่ต้องภาวนาให้มันได้อาวุธที่มึงต้องการ อันนี้ก็มีลุ้นว่ะแต่มันจะได้เหรอวะ ไม่ง่ายขนาดนั้นวะ
เบอร์
ว่า
ว่าแล้วแห้ง
แต่สี่ดาวเยอะนะ
ก็ เก็บอีก2,700ให้ได้แค่นั้นแหละแล้วรอบหน้าก็คือเปิดได้ชัวร์แต่แค่จะได้อะไรแค่นั้นเอง
2,700เนี่ยมันได้ง่ายกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายอยู่ช่วงนี้ช่วงแรกง่ายอยู่
ก็ ยากนะ
เฮ้ย
แรกๆได้
เดี๋ยวนะพี่เบิร์ต
นั่นไงมึงก็เอาดาบใส่ให้ตัวอัศวินมึงก็ได้ถ้ามึงอยากจะเล่นอ่ะ
แน่นอนต้องห่วง
ดาบเล่มเมื่อกี้น้ำมัน
ไม่เท่าไหร่
นั่นดาบทองใช่นะ
ก็ดีแหละ ก็ใช้ได้ใช้เรียกว่าได้ใช้แต่ไม่ขนาดนั้น
ความรู้
นี่เกลือว่ะ
<laughs> เกลือตะโกนมาว่าเกลือว่ะอย่างนั้นหรือ
นะ ไม่เป็นไร ของฟรีไม่เป็นไร
ของฟรีไม่เป็นไรหรอก
กูเจอหนักกว่านั้นแล้ว
ของฟรีไม่เป็นไรแต่เสียงค่อนข้างผิดหวังเลยนะ
ไม่เออ พี่ ดูครั้งอาการหนักกว่าพี่
เอาล่ะ เอาล่ะ กูจะไปเปิดบ้านแล้ว
ไอ้ต้น stream ไม่ดูได้ไหมอยากเห็นว่ะ
ในโทรศัพท์เนี่ยนะ
อ๋อแย่ว่ะ
พี่ถ้าเป็นโดคังผมเงียบไม่พูดอะไรเลยนะ
สู้กันนะ
เอาตัวไหนดีวะเนี่ย
ไอ้กู ถ้ามันสุ่มหนึ่งครั้งนี่มันยังไงวะ โอ้
ก็คือสุ่มหนึ่งครั้งไม่ใช่300แต่ว่าหากว่าอัญเชิญทีเดียว10
อยาก
ครั้งอ่ะมันใช้แค่2,700นะพี่
อ๋อแล้วนี่คืออะไรอ่ะลดราคาวันละครั้ง
ก็คือเพชรเติมนะพี่เพชรเติม
เพชรเติม
แล้วใช้ได้ไหมอ่ะ
แน่นอน ไม่ได้ไอสัตว์ก็บอกว่าเพชรเติม
ก็พี่ต้องเติมไงเพชรเติม เพชรเติมกับเพชรฟรีต่างกันพี่
อ๋อ เฮ้ยต้นกูมีตั้ง600เนี่ยกูสุ่มได้ตั้ง2 ครั้งเลยนะเว้ย
โอ้ย
ไม่เอาอย่าเหี้ย
เบิร์ด
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมโอเคโอเค
เปลือง ไม่ควรไม่
พี่เบิร์ด
โอเค
ควรไม่ควรไม่ควร
พี่ต้น
เอ่อ9 แถม 1กับ
พี่ต้น
ทีละครั้ง10 ครั้งอ่ะไม่ต่างกันนะพี่
โอเคโอเคโอเค